ข้าวโซ้ยมาหนองคายต้องได้กิน เป็นอาหารยวนเจ้านี้ขายมานานมาก
อร่อย
อร่อยค่ะ
นี่จ้ะมาหนองคายต้องมาลองจ้ะข้าวโซ้ย
ลองไหม เอานี่ห่อนึงแล้วจ้ะ อันนี้ข้าวต้มหมูธรรมดาเนาะแม่น
มันคือขนมอะไร
ข้าวโซ้ยเป็นอาหารของอาหารยวน
เหรอ
ใช่อร่อยมันจะเป็นพวกธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย นี่ เอาไหม
ข้าวต้มแป้ง
อยากชิมไหม
เอาไปกินบ้านเต็งโอ้ยมันกินทำกินไหมล่ะ อันนี้เมี่ยงสด อันนี้อะไรอ้วน
ข้าวต้ม หมู
อืม
มันจะ อร่อย มันคือว่าอร่อย
อยาก
โอ้ย
อยากแห้ง
เป็นหน้าเป็นแผล
แต่ก่อนกินบ่อยเหรอ
กินก็กินมีโอกาสจะซื้อก็กิน ปกติร้านส้มตำก็มีขายนะโอ้ยมันต้องกินคู่กับน้ำตาล
มันชื่อว่าข้าวอะไรนะ
ข้าวโซ้ย
ข้าวโซ้ย อุ้ยเฮีย เบิงลักษณะ คือในกำมังแหลกไม่เป็นอหย่างเล็กที่เพิ่นตักใส่
เป็นธัญพืชมันจะเป็น
ธัญพืชพวกอันนี้หยัง
จะเป็นจะมีลูกเดือย
เพิ่น ข้าว
ลูกเดือยแล้วก็ข้าว แล้วก็มี
มันสิคือจังพวกอันนี้บ่อัน
แล้วก็มีถั่ว
ข้าวต้มแก้วไหม
ยวนก็อันนั้นไหม
ข้าวต้มย้วนข้าวต้มย้วนอืม
คล้ายๆกัน
เพิ่นเลยเพิ่นก็ตักอันนี้จ้าอันเหลืองๆนี่ห้อยข้างเทิงนี่เห็น
ถั่วเหลืองจากถั่วเหลืองแล้วก็ง่า
เออถั่วเหลืองแล้วก็งาห้อย
อร่อย
เอา
อันนี้มันไม่ใช่ถั่วแต่มัน เนี่ยมันจะเหมือนถั่วดำแต่มันไม่ใช่ถั่วดำนะ
ใส่จ้า
มันจะมีความหนึบๆเหมือนข้าวโพด
บ่
แต่ก็ไม่ใช่ข้าวโพดอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงเอาเป็นยังคือมัก
อร่อย
กูอยากจะว่าอร่อยมันหวานมันเค็มมันนัว
แล้ว มันก็มีความหวานถ้าเราใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ถ้าเรากินเปล่าๆมันก็จืด
ปกติต้องโรยน้ำตาล อืม
เรากินกับน้ำตาลมันก็จะเพิ่มความหวาน
วิธีการกินเราก็โรยน้ำตาลลงไป
ใช่ มันจะมีความเค็มนิดนึง โรยเลยจ้า ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายก็ได้แล้วจ้ะ
อืม
แล้วก็ชิมข้าวโซ้ยมาหนองคายต้องได้กิน เป็นอาหารยวนเจ้านี้ขายมานานมาก
อร่อย
อร่อยค่ะ
นี่จ้ามาหนองคายต้องมาลองจากข้าวโซ้ย ยายไม่รู้มีกี่เจ้านะแต่ร้าน
มีเจ้าเดียวในตลาดมีเจ้าเดียว
ตลาดโพชัย
ใช่
ขายดีแห้งพี่น้อง คิวยาวค่ะ